สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการกฎหมายน่ารู้นะคะวันนี้อยู่กับแนนค่ะแนนทำหน้าที่แทนคุณฟารุกนะคะวันนี้1วันเพราะว่าคุณฟารุกติดภารกิจด่วนค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้ค่ะแนนต้องบอกเลยนะคะว่าเรื่องกฎหมายที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้เนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่มันมีการพูดแล้วก็ถกเถียงกันในกลุ่มโซเชียลเนี่ยเยอะทีเดียวค่ะแต่ว่าก่อนอื่นค่ะฝากคุณผู้ชมนะคะในช่องทางการติดตามรายการของเรานะคะซึ่งคุณผู้ชมติดตามรายการของเราได้ในช่วง 5 โมงถึง 5 โมงครึ่งนะคะทางช่อง Police TV สถานีโทรทัศน์สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะรับชมสดพร้อมกันค่ะ www.policetv.tv นะคะหรือว่ารับชมผ่านกล่องรับสัญญาณดาวเทียม PSI กดไปที่ช่อง 203 ได้เลยค่ะก็สามารถรับชมได้ตามวันและเวลาที่นั้นแจ้งไปเลยนะคะทีนี้ค่ะใครที่บอกว่าไม่ได้อยู่บ้านออกไปข้างนอกนะคะในช่วงเย็นๆเนี่ยก็ดูได้ที่ AIS Play ด้วยนะคะก็สะดวกสบายง่ายๆดูได้ทุกที่ทุกเวลาด้วยค่ะ ที่สำคัญค่ะถ้าช่วงเวลา 5 โมงเนี่ยไม่ว่างติดภารกิจก็อยากดูรายการกฎหมายของเรากลับมาดูย้อนหลังได้นะคะที่ YouTube Channel Police TV USI Media ค่ะในนั้นมีหลากหลายรายการให้ไปเลือกรับชมนะคะฝากคุณผู้ชมกดติดกระดิ่งแล้วก็กด Subscribe เอาไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเป็นประเด็นกฎหมายที่น่าสนใจมากทีเดียวนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แน่นอนว่าทุกคนเนี่ยจะต้องมีการดื่มกันอยู่แล้วแหละบางทีเนี่ยบางคนดื่มทุกวันนะก็คือเหมือนกับ เป็นการแบบดื่มเพื่อให้บางคนบอกว่านันเคยถามนะว่าทำไมถึงมีการดื่มทุกวันคือบางคนบอกว่าดื่มแล้วก็ทำให้หลับสบายแบบนี้แต่ทีนี้วันนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ เพราะว่าชายหนุ่มคนนี้เขาบอกว่าเขาไปนั่งดื่มอยู่หน้าเซเว่นแต่ทำไมเขาถึงโดนจับโดนปรับนะคะ เดี๋ยววันนี้เรามานั่งพูดคุยกันในรายการ ซึ่งวันนี้นันอยู่กับพี่ตั้นพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมค่ะ รองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพกองบัญชาการศึกษาพี่ตั้นนั่งอยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะพี่ตั้นค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจค่ะพี่ตั้นเพราะว่าวันนี้วันที่ 7 เมษายน
ใช่
ใกล้จะเข้าช่วงสงกรานต์แล้วแนนคิดว่าในช่วงเทศกาลแบบนี้มันต้องมีการเฉลิมฉลองแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนที่แนนบอกไปแหละบางคนเนี่ยทานทุกวันนะพี่ตั้นบางคนบอกว่าคือแนนเคยถามเพื่อนถามคนรู้จักว่าเอ๊ะทำไมจะต้องกินทุกวันบางคนกินเบียร์ทุกวันเขาบอกกินแล้วมันทำให้หลับสบายแนนไม่ทราบว่าจริงหรือเปล่านะเพราะปกติแนนก็เป็นคนไม่ได้ดื่มไงแนนก็เลยไม่ทราบว่าการดื่มทุกวันมันช่วยให้หลับสบายจริงหรือเปล่าบางคนเขาดื่มนิดเดียวแต่รายเนี้ยมันปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาไปนั่งอยู่หน้าร้านสะดวกซื้อนั่งอยู่หน้าเซเว่นแต่ปรากฏว่ามีตำรวจมาจับไปปรับซะงั้นพี่ตั้นคะอย่างนี้หมายถึงว่าอย่างเงี้ยทำได้หรือเปล่าคะเขามาโพสต์ถามชาวเน็ตน่ะเยอะแยะเต็มไปหมดหลายคนก็มาคอมเมนต์นะผิดจริงหรือเปล่าจับได้หรือเปล่า
ครับ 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 <chuckles> ครับ ครับ อืม คือเรื่องนี้นะครับ คือคนที่ลงตัวเองอะโดนทำโทษใช่เปล่า เวลาที่ไปลง Social อะ ส่วนใหญ่เขาจะลงไม่หมด
ค่ะ
จะลงไม่หมดไง
ลงสั้นๆนะ
พอลงไม่ ลงสั้นๆ ประเด็นเนี่ยถ้าหนึ่งคนเดียวเนี่ยไปนั่งอยู่หน้าเซเว่นเนี่ย
ค่ะ อืม
ถามว่ามันทำได้ไหม มันทำได้แต่จะมีใครเขาไปนั่งดื่มอยู่คนเดียวหน้าเซเว่น อันนี้อย่างที่หนึ่งนะผมว่าอันนี้ก็น่าจะคลาดเคลื่อน
อา ค่ะ อืม
อย่างที่สองเลยนะครับ ก็ไอ้กรณีที่ถูกปรับเนี่ย ตามข่าวเนี่ยเห็นตำรวจมาชี้แจงว่า
ค่ะ
อ๋อจริงๆแล้วเขาไม่ได้จับที่หน้าเซเว่น
อืม
คือเขานั่งอยู่ในรถท้ายกระบะ
อื
แล้วรถกระบะเนี่ยจอดอยู่บนถนนหลวง
ม อา
เขาเรียกว่าถนนสาธารณะ
ค่ะ
แล้วก็ตัวเองก็นั่งดื่มอยู่ท้ายกระบะที่จอดในถนนสาธารณะ
ค่ะ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกฎหมายเขาห้ามผู้โดยสารดื่มแอลกอฮอล์อยู่แล้วนะ ที่เป็นถนนสาธารณะเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความผิดส่วนนั้นไป
อา ค่ะ
ซึ่งความผิดดื่มเนี่ยเยอะนะโทษคือจำคุก
ค่ะ
6 เดือนปรับไม่เกิน 10,000 บาทนะครับ
สำหรับผู้โดยสารเหรอคะที่ดื่ม
ใช่ ทั้งผู้โดยสารและก็ผู้ขับขี่มีโทษเท่ากัน
อืม
นะครับ แต่เคสนี้ผมมองว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้นั่งบนท้ายรถนะเราไม่รู้ข้อเท็จจริงว่าจริงๆแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
มันน่าจะไปโดนเรื่องข้อหาเนี่ยไปนั่งเละเอะอะโวยวายด้วยหรือเปล่า
ก็คนเดียวจะไปโวยวายยังไง <chuckles>
และเซเว่นน่ะเจ้าหน้าที่เซเว่นน่ะน่าจะโทรแจ้งตำรวจ
อา ค่ะ
มาอัญเชิญไป
อืม
นะผมว่านะ ก็คือข้อหาก่อความเดือดร้อนรำคาญในที่สาธารณะหรือเปล่า
อืม คนเดียวโวยวายยังไงอะถ้าสติสมประกอบหรือว่ากิน <chuckles> หรือว่าดื่มเยอะจัด
มันเมาไง ดื่มเมาแล้วก็แซวไปทั่วบางที
อา
เห็นสาวๆเดินผ่านจะเข้าเซเว่นนะก็แซว
อืม
เขาเรียกว่าอาจจะเกินสิทธิ์ของตัวเองไปก็อาจจะเซเว่นก็อาจจะโทรเจ้าที่ก็โทรแจ้งตำรวจ แต่ข้อเท็จจริงผมไม่รู้ข้อเท็จจริงว่ามันเป็นยังไงแต่ตำรวจมาอธิบายว่าจริงๆนั่งท้ายรถแต่ถ้านั่งท้ายรถกลับชั้นโรงพักไม่ได้นะ
อืม
โทษจำคุก6 เดือนเนี่ยปรับ 10,000 นะครับเป็นความผิด เป็นความผิดที่เกินความผิดลหุโทษไง มันต้องไปฟ้องศาล
อืม อืม
นะครับ
เพราะฉะนั้นโทษค่อนข้างหนักนะคุณผู้ชมตอนนี้มันใกล้เข้าจะสู่ช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้วเชื่อเหลือเกินว่าหลายคนเนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะน่าจะกำลังเตรียมตัวเดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนาหรือว่าจะเดินทางไปท่องเที่ยวบางทีชวนกันไปเป็นกลุ่มเพื่อน
ใช่
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยต้องระมัดระวังนะเพราะเมื่อสักครู่พี่ตั้นบอกแล้วว่าทั้งคนขับทั้งผู้โดยสารโดนเช่นเดียวกันบางทีบอกว่าโอ๊ยเพื่อนขับไม่เป็นไรหรอกเราก็นั่งกินกันบนรถอันนี้ถ้าเจอด่านโดนหมดใช่ไหมคะ
อืมใช่ ใช่ครับโดนหมดครับ
ทุกคนเลยนะ
ใช่ครับ
โอ้โหอันนี้ต้องระมัดระวังนะคุณผู้ชมค่ะทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าไอ้พื้นที่ที่บอกว่าไอ้เป็นพื้นที่สาธารณะแล้วไปนั่งอยู่ท้ายรถเนี่ยแล้วไปดื่มแอลกอฮอล์แล้วถึงผิดเนี่ยมันมีพื้นที่ตรงไหนบ้าง
คือพื้นคำว่าสาธารณะเนี่ยต้องแยกออกจากถนนนะถนนหลวงนี่คือสาธารณะอยู่แล้วถูกต้องป่ะทุกคนรู้โดยสภาพแต่คำว่าสาธารณะมันอาจจะไม่ใช่เป็นถนนก็ได้เป็นสถานที่ที่ประชาชนมีความชอบธรรมที่จะเข้าไปแล้วก็ใช้ร่วมกัน
ค่ะ ค่ะ อืม อืม
นะครับคำว่าสาธารณะก็เป็นลักษณะอย่างนั้นเพราะฉะนั้น ถ้าดื่มในที่สาธารณะเนี่ยไม่มีความผิดนะครับ
อืม
แต่ถ้าเป็นถนนเนี่ยก็คือตามพรบจราจรเนี่ยมันก็คือเป็นสถานที่ที่รถเนี่ยใช้วิ่งร่วมกัน
ค่ะ
นะครับอย่างเงี้ยเป็นถนนห้ามดื่มบนรถในที่ที่เป็นถนน
อืม
นะครับเนี่ยชัด
ทีนี้ มันมีอีกกรณีหนึ่งก็ถ้าเกิดว่านั่งอยู่หน้าบ้านล่ะคะ
ๆครับ
หน้าบ้านสมมุติว่าหน้าบ้านแล้วก็มีถนนและทีนี้เนี่ยนั่งอยู่ตรงถนนหน้าบ้าน
ถนนหน้าบ้าน
เออ
ก็ไม่ได้นั่งบนรถใช่ไหม
ถ้านั่งบนรถล่ะคะ <laughs> นั่งบนรถอะ
ถ้านั่งบนรถแล้วถนนนั้นไม่ใช่ถนนส่วนบุคคลนะ
อา
ถ้าถนนส่วนบุคคลก็ไม่ผิด
แยกยังไงคะอย่างสมมุติว่าเราอยู่ในโครงการหมู่บ้าน
ครับ
ถือว่าเป็นถนนที่ใช้ร่วมกันถูกไหมคะ
ก็ถ้าใช่ถนนที่ใช้ร่วมกันภายในหมู่บ้านคนนอกใช้ไม่ได้อย่างเงี้ยก็ถือว่าเป็นถนนส่วนบุคคล
หน้าบ้าน อา อืม
แต่ถ้าคนนอกเนี่ยใครเข้ามาได้เลยขับรถผ่านมาได้เลยยามไม่มีสิทธิ์มากั้นไม้แล้วก็ไม่ต้องแลกบัตรอะไรอย่างเงี้ยนะครับอย่างนั้นเป็นถนนหรือเป็นถนนหมู่บ้าน
ค่ะ
แต่หมู่บ้านเนี่ยยกให้เป็นสาธารณะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นถนนสาธารณะแล้ว
อ
นะครับเป็นถนนสาธารณะแล้วถึงแม้ว่ากรรมสิทธิ์ในที่ดินต่างๆในถนนนั้นเป็นของส่วนตัวก็จริงนะแต่การใช้ประโยชน์เนี่ยถือว่าเป็นสาธารณะก็ถือว่าเป็นถนนหลวง
ืม อืม ค่ะ อ
ตามพืรบจราจรที่จะมีอำนาจให้อำนาจต่อตำรวจเข้าไปจับกุมคนกระทำผิดจราจรได้
ม คืออย่างเงี้ยแนนสงสัยนิดนึงคือปกติเวลาเราไปร้านสะดวกซื้อหรือว่าไปเซเว่นหรือว่าไปโลตัสอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนี้เนี่ยนะคะเขาจะมีพื้นที่ให้เราจอดรถ
ใช่ครับ
ซึ่งมันจะไม่ได้ติดกับถนนสาธารณะหรือว่าไม่ได้มาจอดตรงที่สาธารณะแล้วถ้าเกิดว่าเราทานเราดื่มอยู่ในที่จอดรถตรงนั้นล่ะคะอะผิดไหมอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ครับ ไม่ผิดครับ ถ้าดื่มตรงนั้นไม่ผิดแต่ทีนี้ว่าจะดื่มตรงนั้นจนหมดหรือเปล่าล่ะ
อืม
<laughs> ทีนี้คนขับเข้าไปในเซเว่นพอเข้าไปเซเว่นเสร็จปั๊บซื้อของเสร็จคนขับก็ขับออกแต่ตัวเองอยู่ท้ายรถไง
อืม อืม
ถามว่าจะหยุดดื่มตรงนั้นไหมเทเหล้าทิ้งก่อนที่รถจะออกถนนหลวงไหมล่ะ ก็อยู่ตรงนั้นแหละครับก็คิดตรงนั้นนะวัดกันตรงที่ถนนออกจากที่จอดรถมาแล้วเข้าถนนหลวงถ้ายังโก้งอยู่ก็ต้องรับผิดครับ
<chuckles> อืมแต่ถ้าเกิดว่าอยู่ตรงลานจอดรถของร้านสะดวกซื้อนี่ไม่เป็นไร
แค่นั้นแหละ ไม่เป็นไรครับ
แสดงว่า
ก็ถือว่าที่ส่วนบุคคล
ลานจอดรถในห้างสรรพสินค้าก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรครับ
แต่ถ้ามาหน้าห้างเมื่อไหร่ก็คือโดน
โดนครับ
ถ้านั่งอยู่ที่รถ
ก็โดนทันทีครับถ้าเป็นถนนหลวง
อา มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อาแล้วถ้านั่งหลังรถตุ๊กๆล่ะคะ
นั่งหลังรถตุ๊กก็ถือว่าเป็นผู้โดยสารนะ
<chuckles> อา
รถตุ๊กซวยด้วยนะถ้าให้ผู้โดยสารนั่งด้วยนั่งแล้วดื่มไปด้วยก็มีความผิดด้วยนะครับ
เออรถมันมีหลายชนิดนะคุณผู้ชมค่ะรถสองแถวแบบเนี้ยบางคน
โดนหมดครับ
บางคนแบบว่า
เขาไม่จำกัดเขาไม่จำกัด
อืม
เขาไม่จำกัดว่ารถส่วนตัวอย่างเดียวนะยิ่งรถสาธารณะยิ่งต้องให้เกียรติคนนั่งร่วมด้วยนะมันมีคนอื่นนั่งโดยสารด้วยไง
อืม อืม อืม
ยิ่งต้องผิดใหญ่เลย
อ
นะครับเพราะฉะนั้น
ืม
ขนาดรถส่วนตัวยังโดนน่ะเพราะฉะนั้นรถสาธารณะไม่ต้องคุยเลย
ค่ะ อื
ครับโดนแน่นอน
ม อืม
และรถสาธารณะโอกาสที่จะไปจอดในที่ส่วนบุคคลเนี่ยแทบไม่มีด้วยนะ
อืม
จะไปจอดที่จอดรถของเซเว่นเนี่ยเคยเห็นไหมไม่มีหรอกถ้าระหว่างวิ่งในเส้นทางอยู่อะ
อืม อืม อืม
ครับ
ทีนี้หมายถึงว่ากรณีแบบนี้เนี่ยเขามีการโพสต์ ค่าใบสั่งที่เป็นค่าปรับ
ครับ
ใบเสร็จรับเงินที่เป็นแบบค่าปรับโดนปรับไป1,000บาท
ครับ
อันนี้เนี่ยคือจริงๆแล้วถือว่าเจ้าหน้าที่สามารถที่จะทำได้เลยใช่ไหมคะ
คือความผิดลหุโทษเนี่ยปรับได้อยู่แล้ว 1,000 บาทไม่มีปัญหา แต่มันต้องเป็นความผิดที่เป็นความผิดลหุโทษแล้วอำนาจอยู่ใน ดุลพินิจของพนักงานสอบสวนที่จะปรับได้
อืม
ถึงคือพนักงานสอบสวนจะปรับได้ในชั้นสถานีตำรวจเนี่ยก็คือเป็นความผิดลหุโทษครับ ถ้าเกินจากลหุโทษไปแล้วเนี่ยก็ไม่มีอำนาจปรับก็ต้องทำเรื่องส่งฟ้องศาลอย่างเดียว
อืม อืม
ถ้าเกิดโทษไม่เกิน3เดือนนะครับปรับไม่เกิน 60,000 บาท
<coughs>
ก็เขาเรียกว่าคดีศาลแขวง
อืม
นะครับก็ถ้าผู้ต้องหารับสารภาพก็ฟ้องใบแดงได้เลย
อ
นะครับไม่ต้องทำสำนวน
ืม อืมคือเขามาโพสต์ในกรณีที่บอกว่าจริงๆหน้าร้านสะดวกซื้อมันก็ไม่ใช่สถานที่ราชการเหมือน <tsk> ทำไมถึงแบบเขาถึงผิดก็สรุปว่า
ผมเชื่อว่าเคสนี้ไม่น่าจะโดนเรื่องข้อหา ดื่มสุราใน ถนนสาธารณะในขณะที่นั่งอยู่บนยานพาหนะนะแต่น่าจะ
อืม ค่ะ
นั่งในหน้าเซเว่นจริงอ่ะ
อืม
แต่น่าจะแบบโวยวายเอะอะโวยวายคุยกันเสียงดังจนลูกค้าไม่กล้าเข้าเซเว่นนะครับ
อืม
ถ้านั่งหน้าเซเว่นนะ
อาจจะไม่ได้นั่งอยู่คนเดียวลักษณะนี้
ใช่ครับใช่ไม่ใช่คนเดียวหรอกครับแหมโดยธรรมชาติใครจะดื่ม คนเดียวอยู่หน้าเซเว่นนะ มันก็ไม่ใช่ที่ที่เหมาะสมจะมานั่งอยู่แล้วนะครับ
อืม แสดงว่าการทำเสียงอึกทึกครึกโครมหรือว่าทำให้เสียงเนี่ยมันไปสร้างความเดือดร้อนรำคาญอันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าไปแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ถือว่าเป็นความผิดเหมือนกันใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นความผิดทางอาญาครับเป็นความผิดลหุโทษ
อืมในเรื่องสร้างความเดือดร้อนรำคาญ
นะครับ ใช่ครับเขาเรียกว่าก่อความเดือดร้อนรำคาญ
อ
ในที่สาธารณะ
ืม อันนี้น่าสังเกตนะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเหมือนที่แนนบอกใกล้จะช่วงสงกรานต์แล้วอย่างงี้ถ้าเกิดว่าไปนั่งดื่มกันหรือว่าทำให้มีเสียงเอะอะรบกวนหรือว่ารำคาญเนี่ยจริงๆคนที่เขารำคาญเราเขาก็สามารถที่จะแจ้งได้ตลอดเวลานะ
ใช่ครับใช่ครับ
พี่ตั้นคิดว่าในเรื่องประเด็นตรงเนี้ยตอนเนี้ยมันมีอะไรที่ควรที่จะแจ้งเตือนคุณผู้ชมหน่อยไหมคะ
คืออย่างที่หนึ่งเลยอยากจะเตือนนะครับเพราะว่า ผมเชื่อว่ายอดสถิติคดีอาญาจะเพิ่มมากขึ้นแน่นอนในช่วงสงกรานต์เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เกิดจากเรื่องเมา ผลของการดื่มสุราเนี่ยหนึ่งก็คือเป็นความผิดอาญา
อืม
ที่กฎหมายกำหนดไว้เรื่องเช่นดื่มในรถขณะที่วิ่งอยู่หรือขณะที่ขับอยู่อย่างเงี้ยก็ต้องมีความผิดเกิดขึ้นอย่างที่สองก็คือโอกาสที่จะเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็มากมาย
ค่ะ อืม
นะครับ อุบัติเหตุต่อรถยนต์นะ
ค่ะ
อันที่สามเลยอุบัติเหตุต่อตัวเอง
อืม
อย่างเช่น เมาขณะที่ไปดื่มกับเพื่อนเมามากเดินพลาดพลั้งไปล้ม
ค่ะ
อุบัติเหตุเกิดขึ้นกับตัวเองเช่นหัวฟาดพื้นหรือตกจมน้ำเสียชีวิตมีทุกปีแน่นอน
อืม
นะครับตรงนี้ต้องสิ่งที่ระวังไม่ใช่ระวังเฉพาะบนถนนนะครับนอกถนนที่เราใช้ชีวิตอยู่มันก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้อยู่แล้วแล้วอย่างที่สามที่ตามมาแล้วก็รุนแรงแล้วก็มากด้วย
อืม
คือเมาแล้วทะเลาะตีกันเอง
อา
หรือว่าไปแซวคนกันเอง
ค่ะ
เมาแล้วไปเล่นน้ำสงกรานต์แล้วไปลวนลามผู้หญิงโอ้โหมันมาอีกเยอะแยะถ้าจะให้อธิบายในฐานความผิดที่ตามมาจากการดื่มสุราในช่วงสงกรานต์เยอะมากครับ
อืมมันค่ะ
นะครับแล้วก็ และเข้าถึงขั้นรุนแรงข่มขืนมีคดีข่มขืนขึ้นเกิดขึ้นเยอะคดีอนาจารเกิดขึ้นเยอะคดีทำร้ายร่างกายเกิดขึ้นเยอะคดีฆ่าคนตายก็เกิดขึ้นเยอะในช่วงสงกรานต์
อืม อืม
นะครับ
ทีนี้มันมีประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจคุณผู้ชมค่ะลักษณะว่าอย่างเงี้ยเขาเอามาโพสต์อย่างกรณีที่พี่ตั้นคุยกับแนนไปเมื่อสักครู่เนี้ยจริงๆแล้วข้อหาฐานความผิดเขาในอัตราโทษที่เขาได้รับเนี่ยจริงๆมันไม่ใช่ความผิดลหุโทษมันอาจจะไม่ได้โดนปรับเท่านี้แต่การที่เขานำมาลงแบบนี้เนี่ยมันทำให้มีการบิดเบือนข้อเท็จจริงหรืออะไรหรือเปล่าหรือว่าเขาจะมีความผิดอะไรตรงนี้หรือเปล่าคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวแนนติดคุณผู้ชมไว้สักครู่นะตอนนี้พาคุณผู้ชมไปชมกฎหมายแปลกรอบโลกกันก่อนค่ะ กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World
จะว่าไปแล้วผมอาจจะเรียกว่าเป็นส่วนสำคัญของร่างกายภายนอก ที่เราจะต้องดูแลเป็นอย่างมากและเป็นพิเศษ ยิ่งคนที่ไว้ผมยาวด้วยแล้ว การดูแลผมรักษาผม ยิ่งเป็นเรื่องใหญ่ รวมไปถึงเวลาสระผม ซึ่งก็กินเวลาไปซะมาก สาวๆส่วนใหญ่จึงจะต้องใช้เครื่องทุ่นแรงอย่างเช่นไดร์เป่าผม เพราะจะช่วยประหยัดเวลา และวันนี้เราจะไปดูกฎหมายแปลกกันที่รัฐฟลอริดา ซึ่งได้ระบุไว้ว่า หากหญิงคนใดใช้เครื่องไฟฟ้าเสริมแต่งความงาม ในขณะที่อยู่อ่างน้ำ แล้วเกิดเหตุไฟช็อตจนตนต้องตาย หญิงสาวผู้นั้นจะต้องโดนปรับเงินเป็นจำนวนที่มาก
กฎหมายแปลกรอบโลก Law Around the World ที่จบไปเมื่อสักครู่นะคะ เป็นช่วงกฎหมายแปลกรอบโลกหรือว่า Law Around the World นั่นเองค่ะ เป็นช่วงที่แนนต้องบอกเลยนะคะ ว่านำความรู้เรื่องกฎหมายแปลกๆที่มีอยู่รอบโลกเนี่ยนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกันช่วงกลางรายการแบบนี้ทุกๆวันเสาร์แล้วก็ทุกๆวันอาทิตย์ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ชอบไปเที่ยวนะคะ หรือว่าอยากจะเพิ่มพูนความรู้ในเรื่องของกฎหมายแปลกๆ ติดตามรับชมรายการของเราเอาไว้ได้เลยนะคะ เพราะว่าเราจะมีเรื่องราวของกฎหมายแปลกที่เกิดขึ้นรอบโลกนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมได้รับทราบกัน และแต่ละเรื่องเนี่ยที่เอามาฝากคุณผู้ชมต้องบอกเลยค่ะ ว่ามันแปลกสมชื่อช่วงจริงๆพี่ตั้นค่ะนะเพราะมันเป็นเรื่องที่แบบบางทีเนี่ยในประเทศไทยไม่มี
ครับ ครับ
นะอย่างเคยมีนำเสนอคุณผู้ชมไปห้ามกลับชาติมาเกิด
ใช่
ห้ามซัก หลายอย่างห้ามผายลม
ห้ามช่วยชีวิตคนตกน้ำอะไรอย่างงี้ <chuckles>
เนี่ยมันก็เป็นหลายเรื่องหลายราวนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมซึ่งการที่เราจะไปเที่ยวในแต่ละที่อย่าลืมนะคะว่าเราจะต้องศึกษาในเรื่องของข้อกฎหมายของแต่ละประเทศด้วยนะว่ามีข้อห้ามหรือว่าข้อกำหนดอะไรหรือเปล่าเพราะบางทีการที่เราทำไปโดยที่เราบอกว่าเราไม่รู้เราอาจจะอ้างไม่ได้แล้วอาจจะเป็นความผิดในประเทศนั้นๆก็ได้ก็ฝากคุณผู้ชมติดตามช่วงกฎหมายแปลกรอบโลกของเราด้วยนะคะทีนี้มาคุยกันต่อเรื่องกรณีที่หนุ่มมีการไปโพสต์นะคะถึงเรื่องของตัวเองเนี่ยโดน เรียกค่าปรับในกรณีที่ไปนั่งดื่ม ลักษณะแบบนี้ถ้าหากว่าเขาบิดเบือนข้อเท็จจริงหรือว่ามันลงไม่หมดแบบนี้ค่ะพี่ตั้นอาจจะทำให้คนที่จับเจ้าหน้าที่หรืออะไรเนี่ยถูกเข้าใจคลาดเคลื่อนแบบนี้นี่เขามีความผิดไหมคะ
ครับก็ต้องดูที่เจตนาของผู้ที่เอาข้อมูลไปลงในโซเชียลนะครับ
อืม ค่ะ
อย่างเคสเนี้ยนะครับถ้าดูที่พฤติการการกระทำแล้วผมว่า
อืม
อาจจะเป็นลักษณะเขาเรียกว่าตีวัวกระทบคาด
อา
ตีวัวกระทบคาดเขาเรียก
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเป็นภาษามวยเขาเรียกหมัดแย็บแย็บนิดๆแต่ไม่เจตนาที่จะเอาใส่หมัดตรงไงก็คือลงทำนองว่าตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้ว่าตัวเองไม่ผิดนะก็ยอมรับผิดแต่ทำนองว่าเหมือนกับเฮ้ยมันมีข้อหานี้
อืม ค่ะ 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 อืม
มีข้อหานี้ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็แย็บไปนิดนึงทำให้ตำรวจสะดุ้งนะครับตำรวจเลยก็ต้องมาชี้แจง
ค่ะ ค่ะ <chuckles> อา
ซึ่งก็เราก็ยังไม่รู้ว่าเจตนาเขาจริงๆเขาก็ไม่ใช่ว่าจะใส่ร้ายตำรวจมากไง
ค่ะ
มันก็เลยอาจจะยังไม่ผิดแต่ถ้าว่าไปลงแบบเฮ้ยตัวเองไม่ผิดเลยนะแล้วก็เนี่ยตำรวจทำไม่ชอบไปใส่ร้ายอย่างนี้เลยเขาเรียกเอาข้อมูลเท็จไปลง ก็อันนี้เป็นความผิดแน่นอนหนึ่งก็คือ1หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา2 เอาข้อมูลอันเป็นเท็จลงในระบบคอมพิวเตอร์
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
2ข้อหาลากนี้จะมาด้วยกันตลอด
อืม
นะครับก็ต้องดูข้อเท็จจริงไป
ค่ะ ค่ะ
แต่เคสนี้ผมดูแล้วก็ยังไม่น่าจะเข้าแบบ 100% นะครับถ้าเขาลงแค่นั้น แต่ว่าอาจจะมีข้อมูลที่บิดเบือนบ้างการข้อมูลที่บิดเบือนทุกข้อมูลก็อาจจะไม่ใช่เป็นความผิดต้องดูที่เจตนาและผลของการกระทำว่าก่อให้เกิดความเสียหายไหมประชาชนเชื่อไหมในสิ่งที่คุณลงไปและเป็นการลงแบบยืนยัน
อืม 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 อืม
ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นไหมแต่อันนี้เขาไม่ได้ยืนยันเขาเหมือนกับถามลอยๆไง
ค่ะ อาว่าอย่างงี้ผิดไหมก็เหมือนกับเป็นการแชร์นะให้กับชาวเน็ตหรือว่าโลก
<laughs> ใช่
social เนี่ยเขารู้มันก็ทำให้เรารู้เพิ่มมาอีกหนึ่งอย่างนะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการจะไปนั่งดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยมันก็ควรจะดื่มในสถานที่ที่มันดื่มได้
เหมาะสม
เหมาะสมอะ
คำว่าเหมาะสมนี่ครอบคลุมมาก <laughs> ไม่ใช่ว่าหน้าร้านเขาเนี่ยคุณก็ไปดื่มถามว่าถ้าผู้หญิงเดินมาเขา
<chuckles> อย่าง
คนนั่ง
อืม
ดื่มกันอยู่อะเราเดินมามันก็รู้สึกกระดากอยู่นะ
อืม
มันก็จะแซวอะไรหรือเปล่าก็ทำให้ลูกค้าเขาเสียได้นะ
เออบางทีมันเป็นภาพลักษณ์นะคะที่นั่นเกิดสมมุติว่าไปนั่งกันอยู่แบบ4-5คนแล้วก็แต่ละคนเนี่ยมีกระป๋องเบียร์หรือว่ามีเหล้าหรือมีอะไรอยู่ในมือหรือว่าอาจจะเป็นแก้วพลาสติกหรืออะไรก็ตามเนี่ยมานั่งนัดกันตรงนั้นเนี่ยบางทีอาจจะทำให้ภาพลักษณ์ของร้านสะดวกซื้อนั้นเสียหายก็ได้นะ
ครับ ใช่ใช่ครับ อา ครับ ใช่ครับใช่ครับ
คืออาจจะเป็นไปได้ลักษณะที่พี่ตั้นบอกว่าเขาอาจจะส่งเสียงดังโวยวายแล้ว
ใช่ครับ
ในร้านเนี่ยอาจจะมีการแจ้งเจ้าหน้าที่นะ
ใช่ครับมีการแซวอะผมว่ามีการแซว
เออเพราะว่าจริงๆเนี่ยมันเรื่องของภาพลักษณ์มันเป็นเรื่องสำคัญมากบางทีคนจะเข้าร้านไม่กล้าเข้าแล้ว
ครับ
เพราะเหมือนที่พี่ตั้นบอกอะค่ะว่าจริงๆพอแอลกอฮอล์มันเข้าไปสู่ร่างกายแล้วเนี่ยอะไรมันก็เกิดขึ้นได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอุบัติเหตุทางท้องถนนนะพอตั้งวงขับกันแบบนี้ตั้งวงกินเหล้าแล้วกลับบ้านขับรถเกิดอุบัติเหตุอีกนะคะซึ่งเราก็มีให้เห็นกันหลายเคสนะที่คนเมาแล้วไปขับเนี่ยมันก็ทำให้เกิดเรื่องของอุบัติเหตุบนท้องถนนและที่สำคัญถ้าเกิดว่ามีปริมาณแอลกอฮอล์เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดอันนี้ก็โดนอีกใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับโดนอีกหนึ่งข้อหาสำหรับผู้ขับขี่นะครับ
อืมแล้วคนที่นั่งล่ะคะ
คนที่นั่งก็แค่ดื่มก็ผิดอยู่แล้วแต่ว่าถ้ามีแอลกอฮอล์เกินก็ไม่เพราะเขาไม่ได้เป็นผู้ควบคุมรถไง
อืม
ก็จะไม่โดนแต่ต้องไม่ดื่มนะ
อืม
ครับ ดื่มก่อนได้ดื่มแล้วมานั่งที่รถ อยู่ในรถก็ห้ามดื่ม
อืม
อย่างนั้นก็ไม่ผิดอะไร
ทีนี้นันมีคำถามนิดนึงเกิดนะเราไปเที่ยวที่เที่ยวกลางคืนแล้วเราก็ไปดื่มปรากฏว่าดื่มไม่หมดแล้วเอากลับมาด้วยคือสภาพแล้วคงเมาแล้วแหละแต่นั่งแท็กซี่กลับมา
ครับ
นั่งรถบริการกลับมาแต่ว่ามีเครื่องดื่มติดมาด้วย
ครับ
อันนี้ถ้าตำรวจเจอจับไหมคะ
คือเจตนาที่เอามาก็เอามาเพื่อดื่มอยู่ดีจริงปะล่ะ
<laughs> พี่ตั้นบอกโอ๊ยปวดหัว อา แต่เราไม่ได้ดื่มณขณะนั้นไงมันจะเข้าเคสแบบนี้ไหม
คือก็ต้องต่อสู้กันแหละ
อื
แต่ตำรวจเจอเขาก็ต้องมองสันนิษฐานไว้ก่อนว่าดื่ม
ม อืม
จริงปะล่ะคืออาจจะดื่มในที่สถานบันเทิงมาเหลือครึ่งกระป๋องเงี้ย
อืม อา
นะก็มาไว้ในรถ
อา
ตำรวจค้นเจอเนี่ยมันก็ต้องคิดว่าดื่ม
หรือบางทีเหล้าอะ
และตรวจเจอในร่างกายมันก็มีครบอยู่แล้วถึงแม้เราจะดื่มในสถานประกอบการสถานบริการ
อา อา โอ้โฮ <laughs>
<laughs> ก็อย่าเอามาดีกว่าครับ
เออเพราะฉะนั้นคือถ้าเกิดใครไปที่ร้านน่ะมันก็จะมีให้ฝากอยู่แล้วถูกต้องไหมคะ
สมมุติว่านั่งแท็กซี่สัก1
บางคนอืม
ชั่วโมง
อา
สมมติเรื่องจริงตำรวจไม่จับนะตำรวจไม่เห็นนะกัน
ค่ะ
จะดื่มไหมครึ่งกระป๋อง อยู่ในรถอ่ะชั่วโมงหนึ่งอ่ะ
<laughs> เออ
และมีกระป๋องไอ้กระป๋องอยู่ในมือ
อืม
ก็ต้องดื่มอยู่ดี
อืมแต่บางทีเหล้าหรือไวน์เป็นขวดนะ
ใช่
ก็มีนะคะที่แบบไม่หมดอะบางคนก็เออไม่อยากฝากไว้ที่ร้านก็เอาติดกลับมาด้วยแต่ว่าก็อาศัยว่าเราไม่ได้ขับรถเอง
ใช่ครับ ก็เจตนาเพื่อจะไปดื่มที่บ้าน
นั่ง
ก็เหลือครึ่งกระป๋องเองก็ก่อนขึ้นแท็กซี่ก็ซัดไปให้หมดไปก่อนเลย จบ ใช่ไหม
<laughs>
ก็เรื่องจะไม่เกิดไง
อืมน้องๆข้างหลังเนี่ยนั่งยิ้มกันหมดแล้วฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
<laughs> ครับ
<chuckles> เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไปเที่ยวไหนเนี่ยไม่ต้องหนีบกลับมาด้วยนะกินให้หมดไปเลยหรือถ้าไม่งั้นเนี่ยก็ฝากไว้ที่ร้านเขาเสียนะคะช่วย
ครับ ใช่ครับ
ลดปัญหาตรงนี้นะก็จะได้ไม่ต้องมามีคำถามว่าเอ๊ะอย่างนี้ผิดหรือเปล่าอย่างนี้ผิดไหมนะคะเพราะฉะนั้นคนที่กำลังจะกลับบ้านหรือกำลังจะเดินทางช่วงสงกรานต์ตอนนี้ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ให้พี่ตั้นฝากหน่อยละกันเพราะว่าใกล้จะเดินทางกลับบ้านกันแล้วช่วงนี้
ครับคือในช่วงสงกรานต์นะครับจะมีปัญหาเรื่องคดีที่เกิดจากแอลกอฮอล์และการฉลองเนี่ยมากกว่าช่วง ปีใหม่อีกนะ
อืม
ปีใหม่เนี่ยจะคดีเกิดขึ้นน้อยกว่าเพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันไม่ได้เน้นเรื่องการดื่มไงแต่ถ้าช่วง
ค่ะ
สงกรานต์เนี่ยหนึ่งร้อนด้วยอะไรด้วยแล้วมีการละเล่นต่างๆที่เข้ามาสาดน้ำสาดอะไรกันนะครับก็ทำให้คนไปดื่มแอลกอฮอล์เยอะแล้วก็จะมีสถิติคดีอาชญากรรมเกิดขึ้นเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น
ค่ะ
ก็ฝากท่านผู้ชมไว้ว่าคือดื่มได้แต่ว่า อย่าก่อปัญหาให้กับ คนอื่น
อืม
คือดื่มแล้วโอกาสที่จะก่อกันปัญหาให้กับคนอื่นเนี่ยถ้าไม่มีเนี่ยผมว่า เราก็คงไม่ต้องรับผิดทางอาญาแน่นอน
อืม
ถ้าดื่มแล้วจะก่อปัญหาเช่นดื่มแล้วขับรถนี่จะก่อถือว่าจะก่อนะไม่ต้องมองว่าจะเกิดนะ
อืม อืม
สองนั่งในรถก็คือเราก็จะกลายเป็นคนที่ไปชวนคนขับนั่นแหละดื่มต่อ
อืม
จริงป่ะ และสามก็คือทำให้สมาธิในการขับของผู้ขับขี่เนี่ย ก็จะไม่ดีไปด้วยนี่คือเหตุทำไมเขาห้ามคนนั่งด้วยไง
อืม เออจริงนะบางทีแบบเป็นเพื่อนกันนะพี่ตั้น่ค่ะ
ใช ใช่นั่นแหละครับ
เอ้ยเอาหน่อยเอาหน่อยไม่เป็นไรเอาหน่อยเอาหน่อยนิดนึง <chuckles>
นั่นแหละครับนั่นครับนั่นคือทำไมกฎหมายถึงห้ามเพราะ
อา
มันมีเรื่องเมื่อก่อนนี้คนนั่งไม่โดนนะตอนหลังกลายเป็นว่าคนนั่งเนี่ยก็จะไปโยนนิดเดียวนะครึ่งกระป๋องไม่เป็นไร
อืม อา อา
แต่คนขับพอเอาไปครึ่งกระป๋องแล้วติดขึ้นมาแล้วชอบแล้วก็เดินต่อนะครับ
กำลังร้อนวูบๆเลย <chuckles> อืม
แล้ว ใช่แล้วพอได้แอลกอฮอล์ไปไม่ว่าจะเป็นคนนั่งคนขับขี่หรือไปสถานบันเทิงได้แอลกอฮอล์แล้วปั๊บก็รู้สึกตัวจะใหญ่ขึ้น
อืม
แอลกอฮอล์มันเหมือนเป็นอาวุธนะ
หมายถึงตัวใหญ่ขึ้นคือยังไงคะ
ตัวใหญ่ขึ้น คนอื่นจะเป็นตัวเล็กหมดเลยจะต้องฟังเราเองไง
จริงเหรอ
เออใช่เพราะฉะนั้นนั่นคือปัญหาที่จะเกิดขึ้นเรื่องของการทำร้ายร่างกายการใช้กำลังใช้ความรุนแรงที่ไปเกิดขึ้น
<chuckles>
แล้วพอดื่มแอลกอฮอล์สิ่งที่ตามมาก็คือ อุบัติเหตุต่างๆที่จะเกิดขึ้นแล้วก็เรื่องของ
อืม
ความรู้สึกมองคนนู้นก็สวยไปหมดแหละนะครับสวยไปหมดแล้ว
อืม ค่ะ
ปัญหาอาชญากรรมที่จะเกิดขึ้นกับทางเพศก็จะเกิดขึ้นตามมาอีกเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า
อืม
ดื่มได้ครับแต่อย่าให้มันเกิดปัญหาที่จะเกิดความเสียหายกับผู้อื่นเท่านั้นเองครับมันครอบคลุมไปทุกเรื่องเลย ครับขอบคุณครับ
อืม อ่ะคุณผู้ชมค่ะอันนี้นะก็เป็นเรื่องที่นำมาฝากคุณผู้ชมช่วงพอดีเลยค่ะก่อนที่จะเดินทางกลับบ้านกลับภูมิลำเนากันในช่วงเทศกาลสงกรานต์เพราะฉะนั้นใครที่ติดตามชม EP นี้นะรับรองว่าได้รับประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องของการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์บนที่สาธารณะหรือแม้แต่บนรถยนต์ส่วนตัวหรือรถยนต์สาธารณะเองก็ตามนะคะส่วนใครที่เปิดมาไม่ทันนะกลับไปดูอีกครั้งได้ที่ YouTube Channel Police TV UCI Media นะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะพี่ตั้นพันตำรวจเอกดรธนเศรษฐ์พิรมเอี่ยมนะคะรองผู้บังคับการสำนักการศึกษาและประกันคุณภาพกองบัญชาการศึกษาที่มานั่งร่วมพูดคุยในรายการกับเราในวันนี้ค่ะขอบคุณค่ะพี่ตั้นค่ะ
ครับ
หวังว่าเทศกาลสงกรานต์นี้นะคะทุกคนก็ที่กำลังจะเดินทางกลับบ้านกับภูมิลำเนานะคะก็เดินทางกันอย่างปลอดภัยขับขี่อย่างปลอดภัยและที่สำคัญนะคะเมาไม่ขับนะคะถ้าง่วงก็ต้องจอดพักด้วยวันนี้ค่ะหมดเวลาลงแล้วแนนพร้อมพี่ตั้นและทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ปกติก็ตื่นเช้า แต่วันนี้ตื่นเช้าเป็นพิเศษ วันนี้ลูกชายจะขับรถมาจากกรุงเทพมาเยี่ยมค่ะ เลยรีบลุกขึ้นมาทำกับข้าว เนี่ยของชอบของเขาทั้งนั้น นี่คงใกล้ถึงแล้ว
สวัสดีครับแม่
นี่กินเหล้ามาเหรอ กินหึงใช่เนี่ย
ผมขับรถไปชน10 ล้อที่จอดอยู่ครับ
แล้วเป็นยังไงบ้างลูก
ผมไม่ได้เสียชีวิตทันทีหรอกนะครับ ตายระหว่างนำส่งโรงพยาบาล
ป่ะไม่ต้องพูดละ เข้าไปกินข้าวข้างใน แม่ทำกับข้าวไว้เยอะแยะเลย
แม่ครับ ผมขอโทษครับ
แล้วจะไม่กินข้าวด้วยกันก่อนเหรอ?
ลูกชายของคุณแม่เสียไปหลายปีแล้ว แต่ในวันนี้ของทุกปี เธอก็ยังคงตื่นแต่เช้ามาทำกับข้าวรอลูกชายมาทานด้วยกัน ดื่มไม่ขับกลับบ้านปลอดภัย